สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนซองก็จะพา เอฟ ซี มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้นะคะลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ ยังเหลืออีก สาม สำนักนะคะ มัดรวมให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งในคลิปนี้เลยนะคะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเซียนโคราชนะคะ พอเซียนสองห้องนะคะ และกับพ่อขอนแก่นค่ะ จัดทำมัดรวมให้ในคลิปเดียวเนาะจังใดนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนเข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่ามื้อนี้กะมาอยู่กับเซียนซองเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ยังคงเป็นแนวทางลาวพัฒนาอยู่นะคะ หลังจากที่สองคลิปเนาะเซียนซองได้ลงไปก็คือคลิปแรกนะคะเป็นในส่วนแนวทางบทสัมภาษณ์ลาวบวกน้อยนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ลงเป็นคลิปแรกค่ะ แล้วก็คลิปล่าสุดนะคะ คลิปถัดมานี่เนาะเป็นแนวทางนะคะเลขลาวของปูซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็อม่วงหวานนะคะ บอกเลยว่าปูซุ่มเงียบมาแห้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมเข้าไปเบิ้งเข้าไปเอา เข้าติดต่อกันมาสามงวดสี่งวดติดแล้วนะคะ ปูซุ่มเงียบนี่บ่ธรรมดา แล้วก็อาจารย์ม่วงหวานกับฟันเน้นพิเศษมือนี้นะคะ ให้เลขมาสองหางแขนแขนโอ้ยคือโผดคือโพดแต่สนี่อะจังใดนะผู้ใดยังบ่เห็นยังบ่เบิงสามารถเข้าไปเบิงเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางได้เลยนะคะ มาที่นี่คลิปนี้นะคะสามสำนักที่มัดรวมในคลิปนี้กับบ่แพ้กันนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็ว้ายพ่อขอนแก่นกะจัดไปนะคะ เข้าสี่เจ็ดบนนะคะนี่ แนวทางงวดเก่านะคะ มือวันพุธเนาะเลขมันออกยังก่อเลขล่างออกหกสามนะคะ เลขบนออกสามสี่เจ็ดบ่เออของพ่อขอนแก่นเข้าไปที่สี่เจ็ดบน เลขวิ่งกับเขาวิ่งสี่นะคะ ของพ่ออ่า เซียนสองห้องนะคะพอเซียนสองห้องจะเข้าไปในส่วนเลขวิ่งเจ็ดค่ะคุณบอกคุณแม่อ่าเด่นวิ่งรูดเด่นเจ็ดมานะคะ เขาวิ่งเจ็ดนะคะ เลขวิ่งของพ่อเซียนสองห้องกับผ่านยากพอสมควรเนาะและก็เซียนโคราชก็เข้าไปในส่วนเลขวิ่งเหมือนกันนะคะ มาโตเด่นคือกันนะคะ เด่นหกนะคะกะมาหกสามลางเนาะอ่ะที่ผ่านมาแล้วเอามาทวนเอามาพูดให้ฟังนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ดูเป็นแนวทางในงวดวันนี้นะคะที่จับตามองแนวทางของผู้ใดแบบใดนะคะ เอามาเป็นไกด์ไล่ให้สะดอกคุณพ่อคุณแม่อ่า มีโตคิดไว้ในใจไปคุณพ่อคุณแม่สิตามของไผคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแน่ว่ามื้อนี้นะคะของไผเป็นตะคือเนาะหาหนูไปเห็นคอมเมนต์หาไปหยิบไปจับตามนะโชคมันไปนำกันสนดอกมื้อแรกนี่เฮลั่นว่าซั่นเออมื้อนี้นะคะวันที่สามสิบนี่ถือว่าเป็นเอ่อเลขลาวงวดสุดท้ายของเดือนเนาะอ่าเพราะว่า ทางงวดหน้าวันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันเดือนใหม่แล้วนะคะมื้อนี้ถือว่าเป็น สิ้นสุดเดือนพฤษภานะคะในส่วนเลขลาวนะคะปกติแล้ววันศุกร์จังซี่นะคะ ค่อนข้างหมานเด้อคุณพ่อคุณแม่เจนซองสังเกตเบิ่งแล้วคือหมายความว่า แนวทางเลขลาวนะคะแต่สำนักนี้มักเข้าวันศุกร์นะคะยังไงลองพิจารณาดูแล้วก็หนูดูแนวทางในวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันนะคะหลายสำนักเลยนะคะมีติดห้ากันแทบจะทุกสำนักเลยก็ว่าได้นะคะแต่มีของนี่ ของพ่อขอนแก่นนี่แปลกๆอยู่นะคะ <laughs> ของพ่อขอนแก่นบ่ค่อยคือหมู่ปานใดนะคะเออเนาะกะบ่แน่นะคะผู้นึงอาจสิมาบนผู้นึงอาจสิมาล่างก็ได้นะคะจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งว่าเป็นของไผเป็นตะคือเนาะจังใดก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขกะขอฝากคำแน่นะคะพร้อมส่งอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ขาครีมหน้าขาวก็ได้จะเรียกว่าครีมหน้าขาวก็ดีครีมรักษาฝ้าก็ได้ครีมรักษากระก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะซอยในเรื่องผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหนาหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื้นนะคะหน้าอ่อนแอแพ้ง่ายนะคะเอาไปใส่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่ขาบอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองใดๆนะคะผู้ใดที่เคยใส่ครีมฝ้ามาแล้วทาปุ๊บออกแดดโอ้ยหน้าแดงหน้าฮ้อนหน้าแบบมันแดงอ่ะเออมันบางเนาะฝ้านี่กว่าจะออกไปเขาก็สิเฮ็ดให้หน้าบางแต่ว่าตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มีผลแบบนั้นนะคะถ้าก่อนนอนอย่างเดียวตื่นขึ้นมาออกแดดนี่บ่มีแสบผิวแสบหน้านะคะลองเอาไปใส่เบิงสองกระปุกห้าห้าศูนย์ สี่กระปุกพันส่งฟรีนะคะใครสนใจติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเซรั่มก็มีนะคะแล้วก็กันแดดก็ยังพอมีส่งอยู่นะคะใครสนใจตัวใดติดต่อมาได้เลยนะคะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะโทรมาก็ได้แอดไลน์มาแห่งดีนะคะแอดไลน์มาแล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมนะคะหนูจะได้เข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดให้ได้เนาะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ โอเคนะคะเข้าสู่แนวทางตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เปิดสำนักแรกของคลิปนี้เปิดกันที่แนวทางของพ่อขอนแก่นค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะพ่อขอนแก่นบอกว่า เด่นไปที่ศูนย์รองเก้าว่าสั่นอ่ามือนี้เลขลาวเด่นศูนย์รองเก้าเด้อว่าสั่นเอจับคู่มานะคะมีศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่ง สองหนึ่งค่ะ ถ้ามือแรกนี้เลขลาวสิเบิ้ลนะคะพ่อขอนแก่นว่าคือสิเบิ้ลไปที่ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้านี่ล่ะว่าซั่น ถ้าถามว่ามื้อนี้พ่อขอนแก่นมีตัวชื่นชอบพิเศษบ่นะคะเน้นเด่นพิเศษให้สามคู่สามหางนะคะเน้นไปที่เลขศูนย์สอง ศูนย์เก้าและกะศูนย์หนึ่งค่ะเส้นสองวงกลมตัวเน้นไว้แล้ว แล้วก็มีฝากเลขสามตัวมาให้ เอฟ ซี พิจารณาด้วยนะคะเผื่อมีคนชอบนะคะหนึ่งศูนย์สองแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ นี่ก็คือแนวทางลาววันนี้ของพ่อขอนแก่นนะคะ แคปหน้าจอก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าวตัดสินใจนะคะมักบ่มักอย่าฝ่าวนะคะเหลืออีกสองสำนักที่เด็ดเบิ่งให้ครบก่อนเนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะมาต่อสำนักที่สองกันเลยนะคะจวดกันต่อขอต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราช เด่นวิ่งรูดบอกว่า ไปที่สองกับห้าว่าสั่นเออตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดให้มากก็คือเลขสองกับเลขห้า ส่วนหลักร้อยลาวนะคะวันนี้นะคะให้มามีเลขห้าเลขเก้าแล้วก็เลขสองนะคะหลักร้อยของเซียนโคราชก็ค่อนข้างแม่นเนาะ จับคู่มาในวันนี้นะคะมีห้าเก้าค่ะ ห้าสอง เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดเก้า กันไปที่สี่สอง ห้าห้าแล้วก็เก้าเก้าค่ะเออคือมีเก่าเก่าคือกันแถวนอกบาทที่นี่มือนี่เออหามอยู่บ่ละเลขเก่าเก่านี่หลายสำนักตรงกันหลายสำนักเลยนะคะและก็ส่วนโตเน้นพิเศษนะคะของเซียนโคราชนะคะเน้นมาให้สี่หางเน้นไปที่ห้าสอง เจ็ดห้า เก้าสองแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ นี่คือแนวทางเลขจับคู่มือนี้ของเซียนโคราชนะคะแล้วก็มีฝากสามตัวมาสามหางเนาะแล้วก็จับสี่ตัวมาสองหางนะคะเลขสามตัวก็มีเก้าห้าสอง เก้าสี่สองแล้วก็ห้าเก้าสองค่ะส่วนเลขสี่ตัวนะคะเจ็ดเก้าสองห้าแล้วก็เก้าเก้าห้าสองนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะนี่คือแนวทางวันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เลขลาวพัฒนามือนี้จ้ะ ลองเลือกเบิงมือนี้เซียนโคราชให้ตัวเลขมาหน่อยอยู่นะคะตัวเด่นหกหางตัวกันสามหางเนาะลองเบิงนะคะลองเลือกเอานะคะ อ่ะ โอเคนะคะมาปิดท้ายสำนักที่สามนะคะขอปิดท้ายกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เพ้อไม่ได้เหมือนกันนะคะของพ่อเซียนสองห้องนี่เพ้อเป็นมาเพ้อเป็นเข่าโลดนะคะเมื่อนี่แห้งคัดเน้นพิเศษคุณพ่อคุณแม่ นี่ เลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ เด่นวิ่งรูดให้มาคือเลขสองกับเลขหนึ่งค่ะ สามโตฝากมาสองหาง ศูนย์ สอง เก้า แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ส่วนเลขจับคู่มือนี้บอกเลยเน้นพิเศษให้แล้วก็สั้น สี่คู่สี่หางแค้นๆนะคะ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ว่าสั้น อ่ากันเบิ้ลแน่นะคะห้าร้อยมาเบิ้ลเพราะว่าบ่เบิ้ลหลายมือแล้วนะคะ กันเบิ้ลไปที่สอง สอง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งค่ะ มีทอนี่เลยคุณพ่อคุณแม่คะคัดเน้นพิเศษให้จริงๆสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ มักบ่มักจังไดลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เลือกตามของไผกาฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่ว่าของไผเป็นแต่คือเนาะ หาได้เลือกหยิบเลือกจับไปน้ำกันหาได้เฮ่ไปพร้อมกันมื้อแลงนี่ซะเด้เออ รัฐบาลไทยกับไก่เขามาแล้วคุณพ่อคุณแม่เออสิได้มีทุนมีฮ้อนสันนี้ไปใส่รัฐบาลไทยวันอาทิตย์นี้เนี่ยสนดอกเออเนาะฝากไว้ด้วยแล้วก็ก็แล้วกันนะคะเออเว้าไปเว้ามาหลายคลิปหลายลิ้นพันกันแล้ว <laughs> อ่ะจังใดเมื่อแรกนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนหยิบจับเด็กเล่าเนาะหรือว่าเลขเอียงกันแล้วแต่นะคะ ลงทุนอะไรไว้ ขอให้ทุกท่านสมดังปรารถนานะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยรวยรับทรัพย์กันทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และก็คลิปถัดไปนะคะ จะซองฝากติดตามน้ำแน่ มีแนวทางไทยมานำเสนอหลายแนวทางเลยนะคะ มีแนวทางเลขจับคู่ของเลขวิ่งแม่นๆมาแล้วนะคะ ฟันเน้นโค้งสุดท้ายมาแล้ว บอกเลยว่าห้ามพลาด เข้าดีเดินดีเดินบ่อยเข้าบ่อยมากๆเลยนะคะ ได้มาเพิ่นจับคู่มาให้แล้วเนาะ แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ แล้วก็มีแนวทางของอ่า เลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวเออยังบ่ทันได้นำเสนอนะคะ บอก เอฟ ซี ว่าสินำเสนอแต่ในสามมือที่แล้วก็ยังบ่ทันได้นำเสนออยู่ มือนี้จงจัดทำลงให้นะคะ ฝากค่อยติดตามค่อยเขามาเบิงเขามาเอาตัวเลขแนวทางน้ำแน่นะคะอ่ะคลิปนี้นะคะเส้นซองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจังได้เฮ้าไว้พอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ